เน้นทิวทัศน์ก่อนค่ะพี่อ้อยเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เน้นทิวทัศน์ก่อนนะคะเดี๋ยวซูมให้
ต้องมีคนไปนั่งห้อยขาข้างหน้าด้วย มาดิ เราไปเราเขาไปนั่งห้อยขา ไปเราไปนั่งห้อยขาข้างหน้าเอาเดี๋ยวถ่ายรูป
กดไลค์หน่อยค่ะ อ่า mini heart ค่ะ mini heart อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออัดเป็นวิดีโอ แล้วก็ bye bye นะคะ โอเคสาเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยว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 
bye bye
พี่ไหมดูมือเขามั่งเขามือขวา
bye bye เสร็จถึงทำหัวใจด้วย
เออ
bye bye ทำ mini heart หัวใจเหรอหัวใจหรือ mini heart กันแน่เอาหัวใจค่ะ หัวใจข้างบนหัวเลยค่ะ หัวใจบนหัวค่ะ โอเคค่ะแบบนั้นค่ะโอเค
โอเค
เออสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวค้างไว้ค่ะค้างไว้ค่ะค้างไว้ค่ะ ค้างแบบเมื่อกี้ไว้
ค้างไว้ค้างไว้ค่ะค้างไว้พี่ศักดิ์
พี่ศักดิ์ค้างไว้ค่ะ โอเค
หัวหน้าเหมือนหัวหน้าหัวหน้า
โอเคเอาเลย อ๋อไปนายกก่อนถ่ายนายกก่อน
ยังไม่ยังไม่ ประธานประธาน
น่ารักจริงๆนี่ให้ทำท่าอะไรทำหมดเลย
แก้มแหม่มไปพานายกไปถ่ายไป
โอเคโอเคเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
วันนี้วันนี้ทีนี้แก้มเหมือนเป็นผู้บังคับบัญชา
ไลฟ์เลยค่ะ โอเค แน่นอนชัวร์
นี่ตอนนี้วัดสมหวังทำโครงเหล็กรูปหัวใจให้แล้วด้วย
พาประชาสัมพันธ์มาค่ะรับรอง
พี่นาฏเอาหมวกมาสิน้องตาใส่หมวกแล้วเราใส่ไม่ใส่หมวกไม่สวยไง ติดขาด้วย
โอเค
ติดแก้มแหม่มมาแน่เลย
ไม่เด็กไม่เด็กด้วย
แก้มแหม่มหัดไว้แน่เลย
ฮะตาน้อง
เดี๋ยว
กล้องนี้มันมองไม่ค่อยเห็นมันไม่ค่อยชัดแต่มันไม่แน่ใจว่าแสงเป็นอะไรบ้าง
น้องบิวกล้องพี่เริ่มกลัว ติดผู้พันซ้ายกันเที่ยง ฮะ เที่ยง ไหมอ่ะ พันเที่ยงไปฟังนู้น
ไม่เห็นไม่เห็น ตอนยกออกกัน ให้เห็นดอกจอกนะ
ถอดหมวกแล้วก็เอาบังแดดถอดหมวกแล้วก็บังแดด
อ่าจะลำพูน
อ่านี่
ทำทำมือแบบนี้หน้าแบบป้องแดด
อ่าอ่าป้องป้องแดดสองคนป้องแดดสองคน
ได้แหม่มพยายามถ่ายให้ที่ที่ติดไอ้ต้นมะพร้าวลูกมะพร้าวลูกมะพร้าว
อ๋อเพราะนี่ไม่ต้องเอาเอาลูกพร้าว
ลูกมะพร้าว
จับหมวกดีกว่าจับหมวกจับหมวกดีกว่าจับหมวกจับหมวกบังแดดดีกว่า
อ่า
ต้องพาไปเวียดนามเนี่ย
ก็ไม่ได้กินแต่เปล่าไม่ถึงของไหมครับ
โอเค
โอเคค่ะ
ฝากให้แม่น้อย เอาน้ำตาเลยนะ
ดูเพื่อนแล้วก็ดูตาม
อ๋อ ไม่สังเกตสังกาเลยเนาะ อ๋อ นี่ไงฝั่งนี้
ที่บ้านเที่ยว
ที่เราไปซีแล้วไปทำงานที่วัด อะไรนะ อันนี้เหรอ
ขอแห้งจะหยอด
ไม่ใช่
ไม่ใช่ พอมาแล้ว ลง
มีพาน้องๆเข้ามาเซอร์เวย์เดี๋ยวติดไปดูเดี๋ยวไปทำเรื่องงานแปลกันครับน้องบิวถ่ายเจ้าของ ถ่ายเจ้าของเลย
เก็บรถเราที่เจ้าของ
แบบไม่ต้อง
ได้ได้ ถ่ายตอนเจ้าของทำ
ถ่ายเจ้าของทำเดี๋ยวถ่ายที่ล็อกเฮ้ยเดี๋ยวทำเอาปืนใส่แล้วเนี่ย นั่นจะทิ้งนะเดี๋ยวทิ้งเดี๋ยวทิ้ง แป๊บเดียวแป๊บเดียวรอรอรอ
ต้องใช้แรง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นั่งต้องใช้แรงอยู่นะ เพราะว่ามันหนักนะ
มันก็ ถอดได้อยู่มันก็ไม่เท่าไรหรอก
ได้โอเคได้อย่างนี้บิวถ่ายใส่ปืน ทำท่าทำท่าทำท่า
อ่าทำท่าเฉย
เดี๋ยวกระทะนู้นด้วยทำท่านี่ วิธีการผลิต
โอเค
เปลือกเกี้ยง เปลือกเกี้ยง เปลือกไม้ ผสมเปลือกเกี้ยง เวลาทำน้ำตาลนี่ต้องใส่เปลือกเกี้ยง
นางแบบนางแบบน้องที่เหลือไปเลย
น้ำตาลย้อยแล้วพี่ดาวน้ำตาลย้อยแล้ว
อันนี้ผลิตภัณฑ์เลย
เดี๋ยวฉันซื้อมากินเลยนะ
วันนี้ขายไหมคะ
วันนี้แจกฟรีเนี่ย
ไม่
ไม่ไม่ซื้อซื้อซื้อ
วันนี้แจกฟรี
ไอ้แจกก็แจกแต่ซื้อก็ซื้อไงโอเคครับ
เอาซื้อรถให้ร้อยนึง
นี่เขาขายถังละหกร้อย
โอเค
นายกคนหน่อยนายกคนหน่อย ได้โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเค
โอเคเชิญเลยค่ะ
น้องกลับใจไหน
สุดยอด โอเคขอบคุณค่ะ
นะ ช่วยเดี๋ยวของป้าเลย
สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขอคำนั้นมาอีกทีนึง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะหนึ่งสองสาม
โอเคขอบคุณค่ะ
คิดขายนะพี่ชาตินะ
อืม
แต่ต้องทำหน้านี่
ต้องทำนะไม่ไม่ใช่ว่าต้องมาปีละที่ไร
ไม่ใช่หายเลยนี่ไม่หาย
ดังไม่ก่อนเราเสียงวิววิววิวทำได้ทำแบบนี้แบบนี้ได้
โอเค
ไม่ได้หัวคอนแต่หัวกล้องอย่างเดียว
มาเร็ว
ที่ไหน
เก็บแล้วมีไหมเขา
เออ พอดีพอดี พอดีพอดี วันนี้ได้ข้อมูลเยอะนะแต่วันหลังก็มาเก็บรายละเอียด จอบเป็นสวนเลยกระท้อนเลยฝรั่งเลย ที่สวนด้วยที่ต้นด้วยอะไรด้วย นั่นเพื่อนเอาไปกินหมดกองน้อยไปโปรโมทมาที่กระท้อนกองน้อย แต่ว่าที่ขายขายริมทางวัตถุดิบเยอะ ฝรั่งด้วยเอาสิทำเลยฝรั่งน้ำตาลชมพู่ ก็ทำ ต้องทำ
คือบางทีน้อยมันก็เป็นเสน่ห์อย่างก็รู้เท่าว่ามันคุณภาพของ
ว่าเรามีทุกอย่าง เรามีทุกอย่าง
นี่เดี๋ยวนี้ก็บอกเขาได้หนูนะ
นี่พ่อพันธุ์เนี่ย
นะคะโอเคเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้สุดยอดนะคะ
สุดยอด
เดี๋ยวเอาเอาวิดีโอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกับพี่โอเค อ้าว
เดี๋ยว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 
ได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะค้างไว้ก่อนค่ะ
แอปเปิ้ลแท้
อ่า
เนี่ยอร่อย
โอเค
แอปเปิ้ลเมืองไทย
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวนี่มันเอากล้องขึ้นมาค่ะอ่าโอเค นะคะสามเดี๋ยวอ้าวโอเค สามสี่
สุดยอด นี่นี่ถ่ายให้เห็นสวน
นี่พี่ไหม สวยเนาะสวยมาก สวยกว่าคนอื่น
โอเค
ใช่ ถือทุก